สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ เราพบกันอีกครั้งกับภาษาไทยป.1 ง่ายๆสไตล์คุณครูแต๋มค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านแจกลูกกันนะคะ ซึ่งการแจกลูกนั้น เราจะแจกลูกสระและแจกรูปพยัญชนะ มีตัวอะไรบ้างสระอะไรบ้าง เราติดตามกันได้เลยค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนทราบไหมลูกว่า การแจกลูกหมายถึงอะไร ก็หมายถึงการเทียบเสียงนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนการแจกลูกโดยการเปลี่ยนสระและเปลี่ยนพยัญชนะต้น นักเรียนจะต้องจำเสียงต้นแบบให้ได้นะลูกนะ เวลาฝึกอ่านเราจะได้อ่านได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านการแจกลูกโดยการเปลี่ยนสระก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ แจกลูกสระโอ นักเรียนจำสระโอได้ใช่ไหมลูก สระโอ เป็นสระเสียงยาวใช่ไหมคะ เวลาเขียนจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นใช่ไหมลูก ตัวสระโอจะต้องสูงกว่าพยัญชนะอีกครึ่งตัวนะคะ เรามาฝึกอ่านแจกลูกสระโอกันได้เลยค่ะ ในการอ่านออกเสียงแจกลูกสระโอนะคะ ครั้งที่ 1 ให้นักเรียนฟังคุณครูอ่านให้ฟังหนึ่งเที่ยว ครั้งที่ 2 นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ครั้งที่ 3 นักเรียนฝึกอ่านเองค่ะ เริ่มคำแรกได้เลยนะคะก โอ โก นักเรียนฝึกอ่านพร้อมกับคุณครูค่ะก โอ โก นักเรียนฝึกอ่านเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะก โอ โก นักเรียนฟังคำที่สองค่ะ จ โอ โจ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ จ โอ โจ นักเรียนฝึกอ่านได้เลยค่ะ เก่งมากค่ะ จ โอ โจ คำต่อไปเลยนะคะนักเรียน คำว่าโด หนูฟังคุณครูก่อนนะลูกนะ ดอ โอ โด พูดตามคุณครูค่ะ ดอ โอ โด หนูฝึกสะกดเองเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ดอโอโด คำต่อไปค่ะ คำว่าโต ฟังนะลูกนะ ตอ โอ โต หนูฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ ตอ โอ โต หนูฝึกเองเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตอโอโต คำต่อไปคำว่าโบ ฟังก่อนนะลูกนะ บอ โอ โบ หนูฝึกตามคุณครูค่ะ บอ โอ โบ หนูฝึกเองเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ บอโอโบ คำต่อไปค่ะ คำว่าโป ฟังคุณครูสะกดก่อนนะคะ ปอ โอ โป หนูสะกดตามคุณครูค่ะลูก ปอ โอ โป หนูฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมาก ปอโอโปนะคะคำนี้ คำต่อไปค่ะคำว่าโอนะลูกนะ ฟังคุณครูสะกดก่อนค่ะ อ โอ โอ หนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ อ โอ โอ หนูสะกดเองค่ะ เก่งมากเลย คำต่อไป คำว่าโข หนูฟังคุณครูก่อนนะลูกนะ ขอ โอ โข หนูสะกดตามคุณครูค่ะลูก ขอ โอ โข หนูสะกดเองเลยค่ะ เก่งมาก ขอโอโข คำต่อไปคำว่าโห ฟังคุณครูหนึ่งครั้งก่อนนะลูกนะ หอ โอ โห ทีนี้ หนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ หอ โอ โห หนูสะกดเองเลยค่ะ เก่งมากเลย หอโอโหนะลูกนะ คำต่อไปคำว่า โง งอ โอ โง หนูสะกดตามคุณครูค่ะ งอ โอ โง หนูฝึกสะกดด้วยตนเองเลยค่ะ คำต่อไปนะลูกนะคำว่าโน นอ โอ โน หนูฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ นอ โอ โน หนูฝึกสะกดเองเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ออกเสียงให้ชัดนะลูกนะ คำต่อไปคำว่า โม มอ โอ โม หนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ มอ โอ โม หนูฝึกสะกดเองเลยค่ะ เก่งมาก เก่งมากเลยค่ะ มอโอโม เป็นไงบ้างคะเด็กๆ การอ่านแจกลูกสระโอ หนูเห็นคำศัพท์ที่คุณครู เอาให้ดูไหมลูก สระโอ คุณครูทำตัวหนังสือสีแดงๆใช่ไหมคะ เวลาอ่าน ทุกคำผสมด้วยสระโอทั้งนั้น เวลาออกเสียง ก็ออกเสียงสระโอหมดเลย ถึงแม้ว่าพยัญชนะจะเปลี่ยนไป การอ่านแบบนี้เรียกว่าการอ่านแจกลูกสระนะลูกนะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะลูกนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมลูก อ่านพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ กอโอโก จอโอโจ ดอโอโด ตอโอโต บอโอโบ ปอโอโป อโอโอ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปเลยลูก ขอโอโข หอโอโห ต่อไปค่ะ งอโอโง นอโอโน มอโอโม หนูฝึกอ่านให้คล่องนะลูกนะ จะได้เป็นคนเก่งค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นการแจกลูกสระไอไม้มะลาย เอ๊ะ นักเรียนรู้ไหมลูกว่าสระไอ ที่เราใช้ในภาษาไทยของเรานั้น มีกี่ชนิดคะ มีสองชนิดค่ะ คือสระไอไม้มะลาย กับสระไอไม้ม้วนนะลูกนะ สระไอ เราออกเป็นสระเสียงสั้นนะคะ แต่ว่าเราเรียกมันว่าสระเกิน เพราะว่าสระไอทั้งสองเสียงนั้น มีเสียงอะ และมีพยัญชนะตัวสะกดคือ ยอยักษ์เป็นตัวสะกด หนูลองออกเสียงไอ นะคะไอ แต่ว่าเวลาเขียนนักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะว่า จะใช้สระไอไม้ม้วน หรือสระไอไม้มลาย ส่วนการจำนั้นคุณครูมีเทคนิคการจำสระไอไม้ม้วน ซึ่งจะสอนในคลิปต่อไปนะคะ นักเรียนรอติดตามล่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาฝึกการแจกลูกสระไอไม้มลายกับสระไอไม้ม้วนก่อนนะลูกนะ เริ่มเลยค่ะ สระไอตัวแรกก็คือสระไอไม้มลายนั่นเองคำแรกเลยนะลูกนะของสระไอไม้มลายนะคะคำว่าไกหนูฟังคุณครูก่อนนะลูกนะกอไอไกหนูฝึกสะกดตามคุณครูค่ะลูกกอไอไกหนูฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมากเลยกอไอไกค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าใจ หนูอย่างงนะลูกนะคำว่าใจตัวนี้ไม่ได้หมายถึงหัวใจลูกคำว่าใจตัวนี้หมายถึงด้ายหรือไหม ที่เขาทำเป็นเส้นเส้นเส้นแล้วก็มามัดรวมกันเป็นใจ เรียกว่าใจ ได้หนึ่งใจไหมหนึ่งใจแบบนี้เป็นต้นนะลูกนะ หนูฟังคุณครูสะกดนะลูกนะ ใจ จอ ไอ ใจ หนูสะกดพร้อมกับคุณครูค่ะ จอ ไอ ใจ หนูลองสะกดเองสิลูก เก่งมากเลยค่ะ ใจตัวนี้อย่าลืมนะลูกนะ ไม่ใช่หัวใจคำต่อไปค่ะคำว่า ใด หนูฟังคุณครูสะกดก่อนนะลูกนะ ดอ ไอ ไดหนูสะกดตามคุณครูค่ะ ดอ ไอ ไดหนูฝึกสะกดเองเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ ดอไอได ต่อไปค่ะคำว่าไตนะลูกนะ ฟังคุณครูสะกดก่อนค่ะ ตอไอไตหนูสะกดตามคุณครูนะลูกนะ ตอไอไตหนูฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมากเลย ตอไอไตค่ะคำต่อไปค่ะนักเรียนคำว่าใบ ใบตัวนี้ไม่ใช่ใบไม้นะลูกนะ ถ้าเป็นใบไม้ต้องใส่สระไอไม้ม้วนใช่ไหมคะ ใบตัวนี้เช่นไบเบิลคัมภีร์ไบเบิลในศาสนาคริสต์ก็จะเขียนแบบนี้นะลูกนะ นักเรียนฝึกสะกดนะลูกนะ ฟังคุณครูหนึ่งเที่ยวก่อนค่ะ บอไอใบหนูอ่านตามคุณครูนะลูกนะ บอไอใบ นักเรียนฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมากเลย อย่าลืมนะว่า ใบไม้ไม่ใช่ตัวนี้นะลูกนะ ไม่ใช่สระไอไม้มลายค่ะคำต่อไปค่ะคำว่า ไป หนูฟังคุณครูก่อนหนึ่งเที่ยวนะลูกนะ ปอ ไอ ไป หนูฝึกอ่านตามคุณครูค่ะ ปอ ไอ ไป หนูฝึกอ่านเองเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ ปอไอไป คำต่อไปค่ะ เด็กๆ คือคำว่าไอ หนูฟังคุณครูสะกดก่อนนะลูกนะ อไอ ไอ หนูฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ อ ไอ ไอ หนูฝึกสะกดเองเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก อไอไอ คำต่อไปค่ะนักเรียน คือคำว่าไข นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะลูกนะ ขอไอ ไข นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูค่ะ ขอ ไอ ไข นักเรียนฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมากเลย ขอไอไข คำต่อไปค่ะคำว่าไห ฟังคุณครูก่อนนะลูกนะ หอ ไอ ไห นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ หอ ไอ ไห นักเรียนฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมากเลยลูก หอไอไห คำต่อไปค่ะคำว่า ไง นักเรียนฟังคุณครูก่อนนะลูกนะ งอ ไอ ไง นักเรียนสะกดตามคุณครูค่ะ งอ ไอ ไง หนูฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมากเลยลูก งอไอไง คำต่อไปเลยค่ะนักเรียน คือคำว่าใน นักเรียนไม่ต้องสงสัยนะลูกนะคำว่าในคืออะไรคำว่าในก็คือ เครื่องกรอด้ายนั่นเองนะคะ กรอด้ายในสมัยโบราณ กรอจากในมาใส่หลอดเพื่อที่จะเอาไปใส่กระสวยสำหรับในการทอผ้านั่นเอง หรือเป็นชื่อปลาชนิดหนึ่ง ชื่อปลาในนะลูกนะ เรามาฝึกแจกลูกสระไอคำว่าใน ก่อนอื่นหนูฟังคุณครูก่อนนะลูกนะ นอไอใน หนูฝึกสะกดตามคุณครูค่ะลูก นอไอ ใน หนูฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมากเลยลูก นอไอใน อย่าจำสับสนกับคำว่าในที่แปลว่าข้างในนะลูกนะ คำต่อไปค่ะนักเรียนคือคำว่า ไม่ นักเรียน ฟังคุณครูอ่านให้ฟังหนึ่งเที่ยวก่อนนะลูกนะ มอไอ ไม่ นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูค่ะ มอ ไอ ไม่ นักเรียนฝึกอ่านเองค่ะ เก่งมากเลย มอไอไม่ เป็นไงคะเด็กๆ แจกลูกสระไอ นักเรียนมาอ่านพร้อมกันกับคุณครูดีไหมคะ เริ่มเลยค่ะ กอไอไก จอไอใจ ดอไอได ตอไอไต บอไอใบ ปอไอไป อไอไอ ขอไอไข หอไอไห งอไอไง นอไอใน มอไอไม หนูฝึกอ่านเองนะลูกนะ คำเหล่านี้ เป็นคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มะลาย ถึงแม้ว่าเสียงมันจะเปลี่ยนไปยังไง แต่ว่าสระที่ใช้ก็คือสระไอไม้มลายเหมือนกันทุกคำเลยค่ะ ต่อไป เรามาฝึกแจกลูกคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนเป็นสระเกินใช่ไหมลูก สระเกินก็คือสระที่มีเสียงซ้ำ กับสระเสียงเดี่ยว ซึ่งสระไอก็ซ้ำกับสระอะนั่นเอง ต่างกันก็แต่ว่าสระเกิน จะมีเสียงพยัญชนะผสม หรือมีตัวสะกดอยู่ด้วยนั่นเอง สระไอก็มีตัว ยอยักษ์เป็นเสียงตัวสะกด ในสระไอนั่นเอง ใช่ไหมคะ เราจึงเรียกมันว่าสระเกิน แจกลูกสระไอไม้ม้วนคำแรกก็คือคำว่าใจ นักเรียนฟังคุณครูสะกดก่อนนะลูกนะ จอไอ ใจ นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูค่ะลูก จอไอ ใจ นักเรียนฝึกเองค่ะ สะกดเลยค่ะ เก่งมาก จอไอใจ ใจคำนี้ก็คือหัวใจนั่นเอง คำต่อไปก็คือคำว่าใด นักเรียนฟังคุณครูก่อนนะลูกนะ ดอไอ ได นักเรียนฝึกสะกดตามคุณครูค่ะ ดอ ไอ ได นักเรียนฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมากเลยลูก ดอไอได คำต่อไปค่ะ คือคำว่า ใบ บอไอ ใบ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะลูกนะ บอไอ ใบ นักเรียนฝึกสะกดเองค่ะ เก่งมากเลยลูก บอไอใบ ใบตัวนี้ก็คือใบไม้นั่นเอง จำให้ดีนะลูกนะ คำต่อไปค่ะ คือคำว่าใน ในก็คือข้างในไม่ใช่ข้างนอก ในตัวนี้ต่างจากในที่เป็นสระไอไม้มลายนะลูกนะ ความหมายคนละอย่างกัน นักเรียนฟังคุณครูอ่านหนึ่งเที่ยวนะลูกนะ นอ ไอ ใน นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ นอ ไอ ใน นักเรียนฝึกอ่านเองค่ะ เก่งมากเลยลูก นอไอใน เป็นไงบ้างคะเด็กๆ การอ่านแจกลูกสระไอไม้ม้วน นักเรียนสังเกตไหมคะว่า คำที่เรานำมาฝึกนั้นมีจำนวนน้อยกว่าคำที่แจกลูกด้วยสระโอ และสระไอไม้มลายใช่ไหมคะ เพราะว่าในภาษาไทยของเรานั้น มีคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน แล้วมีความหมายเพียง 20 คำเท่านั้นนะคะ เรามาฝึกอ่านแจกลูกคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน พร้อมกันอีกครั้ง เริ่มเลยค่ะ นักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พร้อมกันกับคุณครูเลยนะลูกนะ จอไอใจ ดอไอได บอไอใบ นอไอใน นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะลูกนะ แล้วก็จำคำศัพท์ไว้ด้วย เวลานำไปใช้ จะใช้ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ สำหรับการแจกลูกสระในครั้งนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะลูกนะ เราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป การแจกลูกพยัญชนะ ซึ่งมันจะต่างกับการแจกลูกสระอย่างไรนั้น นักเรียนรอติดตามในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ